สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับรายการโหนกับสาวกับผมหนุ่มกันภัยเช่นเคยนะครับยังอยู่กับสถานการณ์การเลือกตั้งอยู่นะครับผมจึงเชิญผู้ลงสมัครเลือกตั้งนะครับมาพูดคุยกันนะครับพร้อมกับพูดคุยถึงนโยบายของเขานะครับว่าเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่าครับสวัสดีครับคุณวาเลนไทน์สบายลูกกับพรรคพรรคนี้ไม่ค่อยอยู่บ้านพรรคนี้ไม่ค่อยอยู่บ้านโอ้โหแค่ชื่อพรรคก็กินขาดแล้วนะครับพรรคนี้ไม่ค่อยอยู่บ้านเนี่ยมีนโยบายยังไงบ้างครับนโยบายของผมเนี่ยจะสืบเนื่องต่อจากนายกก็คือนโยบายเที่ยวด้วยกันเที่ยวด้วยกันเป็นโครงการสืบเนื่องจากนายกของเรานั่นเองนะครับแล้วนโยบายเที่ยวด้วยกันของพรรคนี้ไม่ค่อยอยู่บ้านเป็นยังไงนะครับง่ายๆเลยเรานำพ่อบ้านเนี่ยในแต่ละบ้านเนี่ยมารวมกันแล้วก็จัดให้เขาไปเที่ยวด้วยกันแบบสุกี้สุกี้หม้อรวมเอาพ่อบ้านแต่ละบ้านมารวมกันแล้วก็ไปเที่ยวที่สุกี้หม้อรวมแล้วยังไงต่อฮะเศรษฐกิจนี่จะหมุนเวียนเงินทองในชุมชนนี่จะเพิ่มขึ้นน้องๆหนูๆก็จะมีค่าเทอมการศึกษาที่ดีขึ้นเพียงพ่อบ้านมารวมตัวกันนัดกันไปลงสุกี้นี่ไปบ่อยอ๋อรายได้ก็จะดีเศรษฐกิจก็ดีเข้าสู่ชุมชนโอ้โหเศรษฐกิจสุดยอดไปเลย
Wow.
พอจะมีที่เหลือว่างไหมอยากไปด้วยไอ้นี่ไปด้วยกันเที่ยวด้วยกันไปด้วยกันตรวจเลือดด้วยกันนะ
Okay. Okay. Yeah.